สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมา ตัดเจ้า ช้าง เป็นช้างเขียวธรรมดาเนี่ยผมเลี้ยงมานานแล้ว ตอนนี้มันใหญ่ได้ที่แล้ว เดี๋ยวผมจะตัดลงนะ อันนี้ผมจะตัดลงแบบ เหลือตอไว้สักหน่อยหนึ่ง เพราะว่า ดูจากตูดแล้วเนี่ย <laughs> เจ้าหัวไม้เนี่ยมันอมตอ ลงไปก็เลย คงต้องเหลือตอไว้สักหน่อยหนึ่ง ดีกว่า เพื่อให้ชัวร์นะ นี่ก็เดี๋ยวจะตัดแบบ ลงไปเลย นะ ชู ลงไป อันนี้เดี๋ยวหน่อนี้เด็ดทิ้งก่อน เอาไปชำได้นะอันนี้ไปชำต่อได้เดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราตัดไปปุ๊บ ไอ้ส่วนที่อยู่ตรงตูดมันเนี่ยมันจะต้องลงไปอยู่ในดินถ้าเกิดมีหน่อลงไปข้างล่างมันจะไม่สวย ก็ฟันก็เฉือนตามร่องไอ้เนี่ยตอที่เรากราฟไว้อะ ลงไปเฉียงเฉียง ลงไปเฉียงเฉียง เฉียงหน่อยแต่ไม่ต้องเฉียงเยอะนะเฉียงไปพอประมาณ ตัดลงไปก่อน แต่จริงๆแล้วมาแต่งที่หลังก็ได้นะ แต่อันนี้ผมตัดไปก่อน ระวังด้วยนะครับเพราะว่าแกนตอเนี่ยที่เรากราฟไว้อะเป็นเวลานานเป็นปีเนี่ยมันแข็งมากแล้วทำให้เราต้องออกแรงในการเฉือนมัน ต้องใช้ระมัดระวัง พอระมัดระวังนิดนึงอันนี้ขาดแหละ อันนี้ขาดแหละ แล้วก็ชึบลงมาได้อึ๊บ มาถึงตอนนี้เราก็แต่งได้เลย ผมก็ไม่รู้นะว่าใครเขาเหลือเนื้อไว้หรือเปล่าแต่ผมคงเหลือไว้สักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ทิ้งให้แห้งทิ้งให้เขาแห้ง ตอนที่ผ่าลงเนี่ย ตัดลงอ่ะเราต้องให้ตอแล้วหัวไม้อ่ะ เขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่สมบูรณ์เนี่ยเราไปตัด การเจริญอาหารของเขาอ่ะเขาไม่สามารถ หากินได้ในตอนที่มันไม่สมบูรณ์แล้วเราไปตัดมันออกเนี่ย มันก็จะเหมือนซ้ำเติมเขาไปอีกอะ แล้วเขาก็จะฟื้นตัวยากมาก ถ้าเกิดเขาฟื้นตัวยากมากโอกาสเน่าก็สูง โอกาสเน่าก็สูงก็จะตาย เน่าสูงเนี่ยผมก็จะเหลือสักขนาดนี้กำลังสวย เหลือไป แล้วก็เวลารากเขาออกเขาก็จะออกตามแกน รากเขาจะออกตามแกน นี่ก็เด็ดออกเลยหน่อเนี่ยไม่ต้องไปเสียดายเพราะว่าถ้าเกิดมันอยู่ในดินปุ๊บ มันก็จะไม่สวย ทรงก็จะไม่ค่อยสวยเด็ด ก็ เหลือสักขนาดนี้ก็ผึ่งแดดไว้ไอ้ผึ่งลมนะ ผึ่งลมไว้สัก อาทิตย์นึงเนี่ยผึ่งลม เอาไว้ใต้โต๊ะในโรงเรือนก็ได้เนี่ยเอาไว้ใต้โต๊ะในโรงเรือนเขาผิวเขาก็จะแห้ง หรือถ้าเกิดใครมียาเร่งรากหรือว่าอะไรมาทาให้เขา แผลเขาไม่ติดเชื้อก็ดีนะพวกปูนแดงพวกอะไรพวกเนี้ยก็ดี ใช้ได้ ก็ดอกเก่าก็เด็ดออกไปเลย ใหญ่มากเลย โอเควันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะ จบแต่เพียงเท่านี้ก็เหลือสักขนาดนี้แหละ กำลังดีแล้วก็เราก็เวลาปลูกเนี่ย เราจะใช้ดินที่เราปลูกไม้รากก็ได้หรือว่าดินที่ปลูก ไม้กราฟก็ได้ แต่เราควรจะมีอะไรอะหน้าดินอะหน้าดินเราควรจะยกให้มันสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งถ้าเกิดเป็นในนั้นนะ เพื่อไม่ให้โคนเขาเนี่ยสัมผัสกับดินโดยตรงโคนเนี่ยเขาควรจะสัมผัสกับหิน หรือว่าดินญี่ปุ่นอะสักขนาดเนี้ยขึ้นไปอะ ไม่ให้เขาสัมผัสโคนเนี่ยไม่ให้สัมผัสโดยตรงกับดินอะ เพื่อไม่ให้ความชื้นเขาขึ้นถึงนี่โดยตรง ป้องกันการเน่า เพราะว่าตอเนี่ยเวลาเรากราฟเนี่ย มันจะอยู่ลอยบนอากาศตั้งแต่เกิดของมันเลยไงมันจะไม่เคยโดนความชื้นหนักๆเนี่ย พอเราตัดลงไปเนี่ยความชื้นมันก็จะเข้าตรงเนี้ยใกล้ขึ้น เราก็ต้องรักษาความชื้นของเขาไม่ให้เขาโดนความชื้นจนมากมากจนเกินไป อันนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง เหมือนเป็นปุยปุยหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่ไม่น่าใช่เชื้อรา เนี่ยเพราะว่าขูดเขาก็ออก น่าจะเป็นคราบดินคราบอะไรสักอย่าง วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ สวัสดีครับ เห็นชัดๆหน่อยอ่ะ บ๊ายบาย